สวัสดีครับพี่ศิริวัฒน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่ศิริวัฒน์มีรถ รถโบราณเขาเรียกรถอะไรรถอนุรักษ์บ่
ครับ เป็นครับเป็นรถอนุรักษ์เรโทรเนาะ
เลโท
แต่เป็นของแท้ดั้งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยยังเป็นของเดิมหมดนะครับยกเว้นกระจกเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อยกเว้นกระจก
ครับ
ยางนี่เป็นของเดิมไหมเนี่ย <laughs>
<laughs> ของเดิมจากร้านแถวๆนี้เลยครับ
ครับ
เอาไว้ใช้งาน
รถนี้คู่มือพร้อมชุดโอนพร้อม
ครับ
ครับ พี่ศิริวัฒน์ตั้งราคาไว้ที่
ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ขายในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
ส่งได้นะครับส่งเคอรี่
ครับส่งได้
ส่งได้พร้อมชุดโอนครับ รถคันนี้อยู่ที่
จังหวัดบุรีรัมย์แสลงโทนครับ
บ้านแสลงโทน อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อคาวาซากิ
ครับ
จี ที โอ
จี ที โอ ครับ
จี ที โอ
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บ พี่ถือ
เป็นรถเก่าที่เหมาะกับคนที่ต้องการรถ อนุรักษ์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวย
สวย
นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายเป็นของคู่ตัวตั้งดั้งเดิมจากโรงงานทั้งหมดยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
ยังครับ
เอาพี่ได้มายังไงครับคันนี้
คันนี้เป็นครูคนหนึ่งครับเกษียณอายุแล้วก็เอาฝากขายไว้นะครับ
ครับ
ครับเป็นครูเกษียณอายุแล้วท่านใช้งานได้ดีมากอันนี้ก็ของโช้คเดิมนะครับของคู่ตัวเดิมหมดเลยนะครับ
อ๋อ ครับ รถนี้ไม่เคยทำสีเลยเนาะ
รถนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับเป็นสีคู่ตัวรถเลยครับ
ครับ
เป็นสีคู่ตัวรถ ตรงนี้ก็อาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ
ครับ ก็ตามอายุการใช้งานตามสภาพ
ซึ่งเป็นไปตามอายุการใช้งาน ครับ อันนี้ พวกพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสแตนเลสแท้จะไม่เป็นสนิมนะครับ
ครับ
ครับ
รถคันนี้ปีไหนฮะพี่
รถคันนี้ปีถ้าจำไม่ผิดหน้าอ่าเดี๋ยวดูในนี้นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ
อ๋อปีสองสี่สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งครับรถปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งถ้าใครอยากได้ไปอนุรักษ์
ครับ ครับ
ไปอนุรักษ์ เอาไว้ขี่เท่ๆโก้ๆรถเลโท
ครับ ครับ
โทรหาพี่ศิริวัฒน์เลยครับเนี่ย
ครับสวยมากคันนี้ครับอาพักเท้านะครับแม้แต่พักพักพักเท้าเหยียบตรงนี้ก็ยังเป็นของคู่ตัวรถมาเลยนะครับ
รับรองว่า ครับ
อาจแตกตรงนี้นิดเดียวแต่ว่าเราก็ยังใช้งานได้แข็งแรงตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ก็ยังเป็นของคู่ตัวรถเดิมมาเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
ครับลองฟังเสียงเครื่องดูดิพี่
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวลองดู
โอ้ สตาร์ททีเดียวติดเลย
จอดทิ้งไว้หลายวันแล้วครับเนี่ย
เปิด เออสตาร์ททีเดียวติดเลยเนาะ
ครับ
เปิดไฟดิพี่
อ๋อตอนนี้ ไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ครับพอดีว่าแบตเตอรี่เนี่ยเราเอาออก
อ๋อไม่ได้ อ๋อ
ถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่แล้วถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวไฟขาด
อ๋อไฟขาด
ครับ
ครับผมอ๋อพอดีพี่ครับนะ
อ่าสำหรับคนที่ต้องการนะครับเราจะใส่แบตเตอรี่แล้วเช็คไฟให้หมดเลยครับ
อ๋อพี่จะทำให้หมดเลย
ทำไฟ ครับทำไฟให้ใหม่หมด
ทำให้หมดเลย อ่าพี่เบิ้ลเบิ้ลอีกทีดิพี่เบิ้ลอีกทีหนึ่ง ครับ
สวยครับคันนี้
รถสวยมาก
เครื่องเครื่องนี่ก็เครื่องเดิมแล้วครับยัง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 แน่นอยู่ในเครื่องครับ
ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยอะ
ครับ ระบบของน้ำมันออโตลูปนะครับสองที
ครับ
ไม่ต้องผสมในถังครับยัง ปั๊มยังทำงานได้ปกติ
ครับ
เติมที่ตรงนี้แล้วก็ปั๊มทำงานปกติ
อ๋อ เป็นเติมน้ำมัน สองทูที
รถรถยุคนี้เขาเรียกรถสองจังหวะนะครับ
รถสองจังหวะเนาะ
ซึ่งทุกวันนี้ไม่ผลิตแล้ว
ไม่ผลิตแล้ว
ครับถังน้ำมันนี้เป็นน้ำมันเบนซินเบนซินเก้าสิบเอ็ดครับเก้าสิบห้า
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าน้ำมันสองทีครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเอามาส่วนผสม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการผสมในถังแต่คันนี้ไม่ต้องครับเพราะว่า
เอาเอาใส่ในกระป๋องมันเลย
ระบบปั๊มของเขา ครับเขายังทำงานยังปกติ
เอาใส่ในกระป๋องแล้วให้มันไปผสมกันเอง
ใช่ครับ
ครับ ก็เป็นรถสองจังหวะสมัยก่อนเนาะ
ครับ
คนที่เกิดยุคปีแปดสิบ เก้าสิบก็ได้ใช้กันอยู่
ครับ
เป็นรถหน้าเป็นรถหน้าสะสมนะครับหน้าสะสม
ครับ
ครับ
อาจจะมีซี่ลวดเนี่ยเป็นเป็นสนิมครับ
อ่าก็
ถ้าเปลี่ยนเป็นใหม่ๆหน่อยก็จะยิ่งดูใหม่มากเลยครับ
ครับผม
ยังได้สภาพ
ก็เอาไปเก็บสีทำสีหน่อย
ครับหรือไม่ก็รักษาแบบนี้เลย
แต่แต่ผมว่าไม่น่าเอาไปเก็บสีทำสีนะ
แบบนี้น่ารักแล้วก็ดูมีเสน่ห์
ครับ มีเสน่ห์เนาะ
ครับขับไปที่ไหนมีแต่คนมาเด็กรุ่นใหม่นะครับ เข้ามาจับมาแล้วก็ถามว่าลุงขายไหมลุงขายไหมหลายคนละ
ครับผม
เด็กรุ่นใหม่อยากได้
ครับโอเคครับผมครับครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว รถคันนี้ พี่ศิริวัฒน์ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมส่งไปทุกจังหวัด ส่งทางขนส่ง ค่าขนส่งลูกค้าออกเองนะครับ พี่ศิริวัฒน์ เอา บรรทุกใส่รถไปส่งที่ขนส่งให้ ค่าขนส่งลูกค้าออกเองครับ ค่าตัวรถ ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ เล่มและเอกสารชุดโอนครบครับครบ ท่านใดสนใจอยากได้รถ มอเตอร์ไซค์ เรโทร อ่า มอเตอร์ไซค์เรโทรครับ
สภาพดีเนาะ
สภาพดี
ครับสภาพดีสภาพเดิมดั้งเดิมครับ
ยี่ห้อคาวาซากิ จี ที โอ
จี ที โอ
ปีพศ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ คันนี้ ใครสนใจ ทักมาหาพี่ศิริวัฒน์เลยครับ
ที่
หมายเลขเบอร์โทร
ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสอง
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
ครับผม
ใครอยากได้รถสวยรถดีซื้อกับพี่ศิริวัฒน์แล้วไม่ผิดหวัง
ครับ
ได้ของดีแน่นอนของดีราคาถูกแน่นอนได้ได้ของแท้ด้วยครับ ก็ฝากมาเดินทางถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่ศิริวัฒน์ก็ จะมี สินค้ามีรถมีของดีๆ มานำเสนอให้ท่านอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ